คุณหมอยังจำความรู้สึกในการผ่าตัดเคสแรก กับปัจจุบันนี่มันมีความรู้สึกต่างกันไหมคะ
โอ
มัน้นานมากแล้วใช่ไหมเอ่ย
มานานมากแล้วมันเกิน25ปีแล้วโอ้ ไม่ทราบแต่ตอนเนี้ย ตัวเองอ่ะมีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะทำงานคล้ายๆนักบิน คือมีวินัยในการดูแลคนไข้มากเริ่มจากการเตรียมตัวเลยก็คือต้องนอนให้พอ ต้องไม่ง่วงต้องไม่เพลียในวันที่มีการผ่าตัด ในการที่ทำก็จะมี checklist ของตัวเองแล้วก็พูดคุยใน checklist เช็คซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อลดความผิดพลาดเพราะว่ามันเป็นการรักษาสายตาเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ย ทำได้ดีขึ้นไวขึ้นแต่มีความเป็น ซ้ำไปซ้ำมาแบบมี checklist น่ะ มากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าการทำเลสิกและ RelexSMILE เป็น procedure ที่สั้นเพราะฉะนั้นเราสามารถทำให้เกิด checklist ของเราได้ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าคนนี้มีสายตาเอียงสองข้างเลยหรือสายตาต่างกันสองข้างเลยอาจจะได้ยินหมอตุลพูดกับเจ้าหน้าที่ดังๆว่าคนนี้ต้องทวน 2-3 ครั้งแล้วก็ถามคนไข้ว่าตาขวาของหนูสั้นมากกว่าตาซ้ายเยอะใช่ไหมคะตาขวาหนูสั้นเท่าไหร่ตาซ้ายหนูสั้นเท่าไหร่เป็นการพูดคุยเช็คแล้วเช็คอีกไม่ต้องตกใจเลยมาศูนย์เลสิกจะโดนถามชื่อนามสกุลอายุเกิน10 ครั้งห้ามโกรธด้วยนะคะมันก็เป็นหนึ่งในการ checklist นั่นเองนะโอ้ยชอบคำถามนี้ว่าเคสแรกเป็นยังไงเคส สุดท้ายถึงวันนี้เป็นยังไงแต่ไม่มีใครเหมือนกันทุกคนเนี่ยเรา customize ให้เป็นตัวของคุณที่สุดค่ะ ชอบคำถามนี้